Going to your life แต่เธอ ลอกกันมันก็พร้อมจะเจ็บ ไม่เป็นไร Going to your life ฉันจะเหยียบให้ mid mile Going to your life ให้เธอรักฉันหมดใจ Going to your life
สวัสดีค่ะ พวกเรา
4EVE
โจริน 4EVE ค่ะ
RI 4EVE ค่ะ
สออง 4EVE ค่ะ
แฮนนา 4EVE ค่ะ
ไม 4EVE ค่ะ
พัน 4EVE ค่ะ
ฝ้าย 4EVE ค่ะ
ขับออกไปคนเดียวในคืนที่ฉันยังนอนไม่หลับถ้าไม่เจอนะเธอยังไง
ใช่ แยกกันไม่ออก สนุกดีค่ะ ได้ทั้งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ใช่
พี่ก็คือหันหลังอ่ะอันนี้ใครนะใคร
จำไม่ได้เลย
พี่ช่างหน้าช่างผมก็คือแยกไม่ถูกแล้วค่ะ อาจจะด้วยอยากเปลี่ยนสไตล์มาแบบสไตล์เท่ๆด้วยค่ะ เวลาได้แต่งสไตล์เท่อาจจะไม่ได้แต่งทุกคนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบว่า2คน3คนแล้วก็เอาแบบว่าสไตล์อื่นมาแซมๆแต่ว่ารอบนี้เหมือนแบบอยากลองไปเท่7คนมันแบบจะเป็นยังไง
ลุคแฝดเจ็ดเป็นคอนเซปต์แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ออกเลย
ส่งทางให้สว่างบนถนนที่มันยังไกลแสนไกล
มาจากรายการ Survival แล้วก็พวกเราก็แข่งขันกันมาจนได้เป็น 7 คน
แค่หนูกับฝ้ายรู้จักกันมาตั้งแต่ประถม
เด็กๆแล้วใช่
เจอกันอีกทีก็ตอนประกาศ 20 คนเลย
ใช่ แล้วก็เอ้า เอ้าอะไรอย่างเงี้ย เอ้าโอเค
scout แล้วเขาก็เหมือนแบบว่าติดต่อผ่านทางโซเชียลพวกเราเนี่ยนะคะ แล้วก็เฮ้ยกำลังจะมีการประกวดนะ Survival สนใจมาออดิชั่นไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเป็นทางนั้นกัน แต่ว่าที่มาเองก็มีค่ะ เป็นอาไอ กับแฮนนี่
เป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นแบบว่าอินกับอะไรที่เกี่ยวกับเกิร์ลกรุ๊ปเกี่ยวกับบอยแบนด์ด้วย แล้วพอเราเห็นว่าเป็นรายการของทาง Workpoint ซึ่งเราก็เคยทำงานกับ Workpoint มาก่อน ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากลองมาลองแบบลองมาเต้นลองมาแรปดูบ้างค่ะ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาออดิชั่นที่นี่ค่ะ
มาเที่ยวค่ะ <laughs> แบบมาเที่ยวกรุงเทพเฉยๆ แล้วก็แบบบังเอิญเจอรายการนี้ค่ะ มันก็สนใจดีเพราะว่าที่บ้านหนูที่ลาวมันไม่ได้มีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากลองดูค่ะ ก็เลยลองมา ตอนแรกไม่ได้คาดหวังค่ะ แต่ว่าแบบพอเราออดิชั่นเสร็จอะมันก็มีแบบ ลุ้นรอวันที่เขาจะทักแชทมาค่ะอ๋อมีไปบนนะ
เฮ้ย
ไปบนใช่ไปบนแล้วก็ไปแก้มาแล้ว เต้น cover บ้างร้องก็แบบไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าแบบเราพอมี skill บ้างค่ะ พอมาที่ไทยเราก็ใส่เท่าที่เรามีค่ะ แล้วพอดีทางผู้ใหญ่เขาแบบเหมือนคลิกอะค่ะเขาชอบก็เลยอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ตอนแรกเหงา
เออ
ตอนแรกรู้สึกว่าน้อย
ใช่ใช่ใช่ คนมันหายไป
เพราะว่าจาก20เหลือ7ก็โอ้ยคนน้อยดีเหงาอ่ะดูเหงาอ่ะแต่ว่าตอนนี้คือเราเยอะมาก
จริง ห้องเงียบเลย
ไม่นานค่ะ
ระยะเวลาตอนถ่ายรายการมันก็เกือบปีได้
ใช่
ใช่ใช่
ก็คือสนิทกันอยู่แล้วทั้ง 20 คนเลยพอมาเหลือ 7 ก็อาจจะต้องปรับให้เข้ากันเป็นก้อน 7 คนมากกว่านี้ แต่ว่าไม่ได้แบบไม่สนิทตั้งแต่แรก
ไม่ได้เริ่มจาก
คุ้นเคยกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อูลาลา ตอนนั้นนอน ตอนนั้นนอนค่ะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นเรามีความคิดว่าเฮ้ยการถ่าย MV มันต้องหนักมากแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราแบบเหนื่อยเดี๋ยวเราตื่นไม่ไหวเราแรงไม่พอก็เลยนอนค่ะ ตอนนั้นนอนใช่
ตอนนั้นนอน
คิวด้วย
มันแบบ
หลาก
ทั้งวันทั้งคืน
ใช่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 
เป็นการแบบเปิดประสบการณ์นอนดึกครั้งแรก
ตอนที่แบบว่าซ้อมเต้นด้วยกันเพลงนี้อะค่ะซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของเรา มีความแบบหนักหนาสาหัสหน่อย มีการหาสไตล์ของวง
ใช่
ระหว่างการทำงานไปด้วย เหมือนมีหลาย draft อยู่ค่ะ ต้องคอยซ้อมไปเรื่อยๆ คอยดูว่าเฮ้ยมันเหมาะกับวงเราจริงไหม เราก็ต้องแบบทำงานออกมาให้แบบเฮ้ยให้มันดูว้าวให้ได้กับผลงานแรกของเรา
ช่วงหาตัวตน
ใช่ช่วงหาตัวตน
เรารู้สึกว่าคนว้าวนะ เพราะว่า4EVE เปลี่ยนบล็อกทุกคำพูด คำร้องเปลี่ยนบล็อกหมดเลย คนอึ้ง
คือเราคนเยอะด้วยค่ะ มีกันหมด 7 คนก็คือแบบเหมือนคนนี้ร้องซับซึ่งคนนี้ก็ต้องให้เห็นว่าแบบคนนี้ร้องนะ เพราะเป็นเพลงเปิดตัวเรา เราก็ต้องให้เห็นหน้าเราทุกคนเนี่ยครบ 7 คน เราต้องมีซีนเป็นของตัวเองครูก็ต้องหาซีนให้แบบเฮ้ยมองภาพ perform โดยรวมแล้ว แต่ว่าต้องเห็นว่าคนนี้ร้องคนนี้ร้องก็จะยากหน่อย
ตื่นเต้น
มันคือแบบมิวสิกวิดีโอแบบตัวแรกของเราอะเนาะ
ใช่
ตื่นเต้นมากๆเลย
มันเหมือนแบบนับเขาดาวในการที่เราจะเป็นศิลปินเต็มตัว
ใช่
คือแบบถ้า MV นี้ออกมาก็คือโอเคเราเป็นศิลปิน
แล้วนะ ฉันมีนามสกุล4EVE แบบ official แล้วนะ
คือมันวันเดียวกันที่เราไปขึ้น showcase ค่ะเปิดตัวเป็นวันเดบิวต์ที่มีโชว์ด้วย
ก็กังวลโชว์ด้วยเพราะว่าโชว์ครั้งแรกที่แบบว่าโชว์ให้คนเห็นครั้งแรกอะค่ะแล้วกดดัน MV ด้วยว่า MV ปล่อยแล้ว feedback จะเป็นยังไงคนจะชอบหรือเปล่าคนจะซื้อวงเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จำไม่ได้
3 ปีแล้ว
เหมือนมันตื่นเต้นอะแล้วมันแบบโอเคพอเราต้องออกมาแล้วนะ5 4 3 2แล้วก็
สักพักเต้นเสร็จแล้ว
จริง
เสร็จแล้วเหรอใช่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  วันนั้นเป็นวันที่ดีอยู่นะคะ พอมันเป็น showcase ปุ๊บอะมันมีแบบ แฟนคลับ
แฟนคลับ
ที่ตอนนั้นนะพวกเรายังแบบเป็นใครก็ไม่รู้อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีคนมารอดูพวกเราวันนั้นก็เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งเลยค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นอีก ก้าวสำคัญของชีวิตของเราเหมือนกัน เพราะว่าพอหลังจากจบปุ๊บมันเหมือนเฮ้ยเราได้เป็นศิลปินแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มมีการเดินทางใหม่ของพวกเราทั้ง7คนด้วยกัน
ทำได้แค่มองอยากจองอย่าใช้แค่สายตาฉันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ให้เธอเข้ามาใกล้กันนิดนิด Oh boy อย่าทำเป็นแค่เลย You are my fire อย่าทำเป็นแค่เลยลองคิดให้กันเลย Ooh la la la. You are my fire อย่าทำเป็นแค่ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเธอ
จริงว่าประหลาดเป็นหนึ่งในเพลงในเซตอัลบั้มของเรา ซึ่งเราไม่ได้ปล่อยเป็นตัว MV ออกมาด้วยซ้ำตอนแรก แต่ว่าได้รับการสนใจแบบเยอะมากๆ ตอนแรกคือปล่อยมาแค่เพลง
ใช่แค่เพลงแล้วก็มีแค่ปก
ใช่ มีแค่ปกแล้วคนก็ไปฟังแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ย
ขึ้นวันละล้านวันละล้าน
เป็น summer video
ตอนแรกแบบ เราไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเพลงนี้เหรอที่เขาจะเรียกว่าดัง จนกระทั่งแบบรุ่นพี่อะไรแบบนี้ในวงการเอาไปร้องแล้วเราก็แบบ วันหนึ่งอ่ะขึ้นล้านหนึ่งวันที่สองขึ้นล้านหนึ่งแล้วมันแบบมันขึ้นวันละล้านนะคะ มันก็เลยช็อกเพราะว่า มันหรือว่ายอดนี้ปกติวะไม่น่าปกตินะ มันเยอะมากๆค่ะวันละล้านก็เลยแบบช็อกอยู่เหมือนกัน
ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยปะคือข้อจำกัดในการทำงานเราค่อนข้างน้อยแบบว่าการเจอกันพวก
ข้อจำกัดในการทำงานเยอะ
เยอะอ๋อค่อนข้างเยอะ เราก็ทำงานยากมากขึ้นแบบเจอกันยากหรือว่า
ออนไลน์
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบมันจะไปหนักทางที่เรามีเวลาน้อยมากกว่า แล้วเราก็ต้องไป ซ้อมเยอะทำงานกับตรงนั้นเยอะด้วยเวลาแบบจำกัด
Like a fire ถ้ามอง to left and right Check you out แค่นี้เธอก็ hot ไม่ไหว
เพลง Bomb
ค่ะ Bomb เป็นเพลงที่คีย์สูงมาก ที่ทุกคนได้ยินกันอยู่ทุกวันนี้คือลดคีย์ลงมาแล้วค่ะ ซึ่ง ก็สูงอยู่ตอนนี้
ก็ยังสูงอยู่
จำได้ว่าตอนที่ไปอัดคือหนูป่วย หนูแบบพยายามร้องแล้วหนูแบบหนูร้องไม่ได้จริง ๆ เพราะว่าโน้ตที่หนูได้คือสูงมากๆแล้วหนูป่วย ก็เลยบอกเขาว่าพี่หนูขออัดวันหน้า ก็ผ่านประมาณ 3-4 วันมาอัดใหม่ก็สูงอ่ะ ก็ยังสูงอยู่ดีแต่แค่หายป่วยเฉยๆ
คือตอนนี้ทำเพลง Bomb อะเรารู้สึกว่า
เราแบ่งเป็นถ่าย
เต้นอะเหมือนกับทางทีม choreograph อะค่ะพี่สายเขาอยากทำอะไรใหม่ๆ อยากให้คนได้เห็น skill ของพวกเรามากขึ้น เขาก็เลยแบบแบ่ง part เต้นเต้นเต้นซึ่งเป็นการท้าทาย
เต้นแล้วก็ถ่าย เต้นแล้วก็ถ่าย
เหมือนกันเพลงนี้เหมือน center คือฝ้ายอะแล้วฝ้ายมันยืนเต้นไปแบบ อ๋อถ้าจะพูด Bomb ร้องยากเพราะสูง เต้นยากเพราะเร็วค่ะอ๋อใช่เพลงเร็ว
แล้วเป็นเพลงเร็ว
ใช่เพลงเร็วเพลงเร็ว
ต้องเป็นเวอร์ชัน dance performance ด้วยนะ
แต่สนุกนะ แล้วแบบเอาจริงเอาจังสุดๆไปเลยช่วงนั้น
ช่วงนั้นมีไฟ
ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็มีไฟอยู่
ลุกกว่าเดิม
ยังอยู่ยังอยู่ถ้าพูดถึง costume เรานึกภาพแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยปกอัลบั้ม 4EVE ค่ะ พวกเรา7คนใส่ชุดราตรี
หนูนั่งไม่ได้
ถ้านึกภาพไม่ออกพี่ลองนึกถึงโปสเตอร์หนังหอแต๋วแตก
จริงจริงเอามาแปะเทียบเลย
แต่ว่านอกจากปกแล้วอะข้างในอัลบั้มก็ costume เต็มเหมือนกันสวยทุกลุคค่ะ อยากให้แบบ เฮ้ย หนูว่าน่าจะยังมีขายอยู่นะ มีไหม
นี่
มีนะน่าจะมีนะ
มันเวอร์
หรือไม่ก็ต้องรอแบบคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยไม่รู้จะมีหรือเปล่า
ของเก่ง
นี่ก็ให้อุลาลา
มีไม่กี่ตัวเองนะ
ใช่
นี่ให้อุลาลาเหมือนกัน
ช่วงนั้นยังไม่มีคนใช้เทคโนโลยีกล้องโบ๊ทอะค่ะ แล้วเราแบบเปิดตัวมาแล้วใช้เลยแล้วแบบมันเวอร์อะคนเลยคิดว่า production แบบนี่เหรอ T-Pop ทั้งเพลงทั้งท่าเต้นทั้ง production คือมันเวอร์มันเกินไปอะค่ะ
แล้วตื่นเต้นแหละสำหรับเพลงแรกก็คงให้อุลาล่าแหละ
รู้สึกอยากแก้ไขตัวเองทุก MV อะ
อ๋อแต่ใช่นะ
มันต้องดีขึ้นทุกครั้ง
ว่ามันทำให้เราได้เห็นแบบพัฒนาการของเราได้ว่าเฮ้ยเราแบบมาไกลขนาดนี้แล้วก็เราแบบเฮ้ยเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ
ภูมิใจมันก็ภูมิใจเนาะ
เออ
ถ้ารวมเลยก็ต้องมีเลส มีข้อยกเว้น มีเบลชาแจ็คพอตอยู่แล้วอยู่แล้ว
นี่ไง
โอ้ my god เยอะมาก
แต่ถ้าเต้นก็อาจจะเป็นแจ็คพอตนั่นแหละ มันมีลงพื้น
เพลงแจ็คพอตมัน based on แบบคอนเซปต์ค่อนข้างจะลงลุกคลุกคลานเป็นทหาร
คอนเซปต์ใหญ่
เป็น army อะไรอย่างเงี้ย
ดูดัง
แล้วตอนนั้นดันเป็นเราเนี่ยแหละที่ request ขอท่าลงล่างเอง
ใช่ คุกดินคุกทราย
มันควรต้องเจออะไรมากขึ้นไงคะ
ด้วยความที่แบบทำนองเพลงดนตรีใดๆ มันส่งแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
เบรก
เฮ้ยมาจริงจริงทำได้ค่ะ
มา
เป็นเพลงที่มีเบรกแดนแบบเบรกแดนจริง ๆ ชัดมากของ4EVE ค่ะ ก็ลงไปกลิ้งกัน7คน โอ้
เพราะว่าเซตมันเป็นเซตจริงอะค่ะ แบบมีโคลนมีอะไรจริง
เชือก
ช้ำคือแบบว่าเลือดไหล
แต่วันนั้นก็เกงขาดกันเยอะมาก
สายเดียวหนังขาดอ่ะ
เออ เดี๋ยวบอชากับแจ็คพอตให้สองเพลงนะ
นี่ชอบแจ็คพอตรู้สึกว่าเบลชามัน visual มากเลยอ่ะ มันแบบสวยอ่ะ
มันดูอินเตอร์
อินเตอร์เป็นเพลงอิงล้วนด้วย แล้วก็ใหม่อะค่ะ ใหม่สำหรับพวกเรามาก
บอชาเล่าไม่น่าเบื่อด้วย หมายถึงแบบภาพสีการ art art บอชาดีมาก
แล้วชอบแบบความสไตล์แบบวินเทจ80 90อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเป็น
บาร์บี้เฮา
เซตจริงทั้งหมด
แล้วช่วงนั้นแบบ Y2K กำลังมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบ
พอดี
เขาก็จะมี CG มาร่วมด้วยกับเซตจริง เป็น story army ไปบุกในป่าอีเดนอะไร
เท่เนาะ
จีนแทสสวยมาก
character มันเท่
เขียว
เป็น MV ที่ทำให้เราได้ขึ้นเครื่องบิน
ปลอม
จริง
ขับเครื่องบินนะ
ขับเครื่องบินแจ็คพอตสนุกในการแบบ in character ด้วยค่ะ อย่างที่บอกว่าแบบด้วยความที่เขามี role มี story ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทุกคนมีพลัง
มีพลัง
ของฉันเป็นมี
ไม่คิดว่าจะได้เจอคนน่ารักอย่างเธอแจ็คพอต ยิ่งเข้ามาที่ใจ baby you're my type แย่งเพราะชอบเธอให้ทำไงปล่อยน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน
เรารู้สึกว่าเพลงหยดน้ำตาแอบเป็นปรากฏการณ์เหมือนกัน เพราะว่าปกติ4EVE จะชอบ comeback ด้วยเพลงที่แบบ
เดือดเดือด
เร็วเพลงเดือดๆแต่ว่ารอบนี้มาด้วยเพลงช้า แต่ก็ยังมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ที่ว่าเพลงช้าเราก็สามารถเต้นได้ค่ะทุกคนเพลงจะเป็นยังไง4EVE เต้นได้หมด
ถือว่าเป็นการ comeback แบบใหม่ อย่างที่พันบอกเลยค่ะว่าปกติเราทำเพลงเร็วเพลงแบบเต้นๆตลอดอะไรเงี้ย คนก็ เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่พวกเรา comeback ด้วยเพลงช้า แล้วก็ต้องขอบคุณที่ผลตอบรับมันออกมาค่อนข้างจะดีมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็แบบเป็นกระแสแบบทุกคนไปหาเสาเกาะเพื่อจะเต้นหยดน้ำตา
แล้วช่วงนั้นแบบคนเข้าโรงพยาบาลเยอะค่ะก็ต้อง
แทนขาใหม่อะไรอย่างงี้ใช่
ถ้าเป็นแรก ๆ สมัยอัลบั้มแรกแล้วเราได้ลองหยดน้ำตาเลยเราอาจจะกรี๊ดนิดนึง
เขินๆเลยอะ
มันค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเริ่มมีประสบการณ์การทำงานเยอะก็เลยทำให้แบบว่าทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ
หลายคนเลยค่ะหลายคนเลย
ใช่แต่ว่า4EVE ร้องได้ทุกคนนะ
เฮ้ย
เวลาซ้อมนี่เอาเรื่องนะ
พูดไปก็ like boy เจออย่างนี้ก็ boy boy เอาแต่ให้ฉันต้องคอย boy เอาอย่างนี้ให้ชัดหน่อย อย่าปล่อยให้เรา
Life Boy มันคือชื่อคำฮิตสมัยก่อน
Y2K
ตอนแรกงงจะเล่าเรื่องชีวิตผู้ชายคนหนึ่งเหรอ แบบ Life Boy
Life Boy ใช่ตอนนั้นก็เป็นโจทย์มาค่ะ พี่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าไอ้เราทำเพลง Life Boy นะ แล้วพวกเราก็ตั้งคำถามกันว่า Life Boy คืออะไร Life Boy คืออะไรนะช่วงนั้นแบบเรางงๆกันพักนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาเฉลย แล้วก็ได้ทำเป็นเพลง Life Boy แบบ Y2K
มันมีความแปลกที่ลงตัว element ดนตรีอีกที่เขาแบบ produce ออกมา
เพราะว่าตอนแรกที่แบบ4EVE ฟังก็รู้สึกว่าเอ๊ะ แปลกๆแบบด้วยความที่ฟังแล้วขมวดคิ้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอฟังเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่
มันก็ม่วนดีเนาะ
ใช่มันก็ม่วนดีมันก็ใหม่ แต่ว่าก็ยังมีความแบบ
เก่าๆใหม่ๆแปลกๆ แต่ว่าได้
มีความเล่าเรื่องที่แบบสนุกนะถ้าฟังเนื้อไปเรื่อยๆ
หน่อยนะ พูดไปก็ like boy เจออย่างนี้ก็ boy boy เอาแต่ให้ฉันต้องคอย เอาอย่างนี้ให้ชัดหน่อย อย่าปล่อยให้เราบ่ถอยวันหนึ่งเธอก็บอกรักกัน อีกวันไม่ให้ความสำคัญคนอย่างเธอพูดไปก็ like boy ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำมันห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหม เพราะว่าคนที่คิดไปไกลนะมันเป็นฉัน
พี่แชมป์มยราบเป็นโปรดิวเซอร์ร่วมกับพี่เบนเบนลัสค่ะ เหมือนพอจบจาก I Like Boy ปุ๊บ เราก็แบบเหมือนมีเบรกนิดนึง ก่อนที่จะไปต่อบรูมไง ก็แบบมีให้เบรกนิดนึงพักหูให้แบบฟังเรื่อยๆ เป็นเพลงแบบ easy listening ค่ะ
4EVE แบบปกติเราจะมาแนวแบบว่าดุดันฉันชอบเธอฉัน
ชอบเธอมากอู้
เอาอะไรอย่างงี้แต่ว่าเพลงนี้มาในแนวแบบอยากให้เห็น4EVE เป็นแบบสาวตัวน้อยๆบ้างแบบเคยไปล้อเล่นไกลๆนะ อย่ามาแบบอย่ามาเล่นกับ
เล่นกับใจ
ซึ่งเอาจริงๆเป็น moment ที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอแล้วน่าจะเข้าถึงทุกคนได้ง่าย
ฉันก็ on air เป็นเด้อ เด้อ
ฉันจะเหยียบให้มิดใหม่ Going to you like
แฟชั่นไม่สน move on ไวเวอร์
มันเป็นเพลงสุดท้ายเนาะของปีนี้ด้วยพวกเราก็เลยแบบว่า เฮ้ย เราต้องปิดจบอย่างความเป็น4EVE เออ ปิดจบอย่าง4EVE พูดอะไรอ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม
ท้ายปี
เออส่งท้ายปีกันหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นเพลงบูมขึ้นมา
ใช่ความจริงเพลงนี้มันเต็มไปด้วย energy
ใช่ใช่ใช่
ทั้งแบบ passion การมุ่งไปข้างหน้า การพุ่งไปให้สุดอะไรเงี้ย มันก็เหมาะสำหรับแบบการทิ้งท้ายปีแล้วเริ่มต้นปีใหม่
ใช่
เรื่องความหมายอื่นอะเนาะ
ฉันจะ
ซิ่งไปปีหน้าเลย พร้อมแล้ว
ทิ้งทุกอย่างที่ไม่ดีไว้ปีนี้แล้วไปเริ่มต้นใหม่ปีหน้า
เจอกัน Impact นะคะ
เอาอีกแล้วแถวตลอด
ก็แบบเอ๊ะจะรอดไหมนะใส่วิก
เราต้องใส่วิก
ชุดเหมือนกัน
เราต้องใส่วิกเต้นด้วยไม่เคยเลย แบบกลัวว่าจะหลุดกัน
เป็น feel แบบตอนแรกที่ดูคอนเซ็ปต์อยากลอง เพราะมันดูแบบว่าดูเท่ชอบ
ดูเท่
ชอบ
แล้วพอออกมาในตัว MV ก็เท่
เท่จริง
เท่จริง
เท่มาก
ว้าว
ทีมแบบทำดีมากๆค่ะ ทีมเบื้องหลังทำเก่งกันมากๆเลย
พอย้อนกลับไปรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำดีๆอะว่าตอนนั้นเราแบบเราทุ่มกันสุดตัวมาก
ตอนแรกเราตั้งใจจะทำแค่วันเดียว 5,000 ที่นั่งคือพอแล้ว แล้วพอมันโซเอาแบบปุ๊บภายใน 30 นาทีแล้วคนแบบล้อเลียนเรียกร้องเรียกร้องว่าแบบ
ร้องเรียนไม่ใช่ละ
ฉันกดไม่ทันฉันต้องการมากกว่านี้แบบเพิ่มอีกวันได้ไหม ทีมงานก็ต้องไปประชุมกันทั้งทีมพี่พล ทั้งทีม 4EVE ทั้ง Dancer Everything Jingle Bell ค่ะ ก็คือคุยกันสรุปได้ทำ2วัน
นั้นเป็น day ของการตื่นตกใจเหมือนกันนะเพราะตื่นเช้ามากดบัตรใช่ไหมคะ แล้วพวกเราก็ตกใจกับ feedback แล้วแล้วระหว่างวันก็ต้องมาประชุมว่าจะเอายังไง แล้วก็ประกาศอะไรเงี้ยก็โห
2 วันติด
แล้วก็ผ่านมาได้เนาะตอนนั้น
จริงคือที่ตื่นมาคือรู้เลยว่าบัตรหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ตื่นสายเหมือนกัน ตื่นสายเหมือนกันคือกลับมาตื่นมาเฮ้ยเราจะเหลือเท่าไหร่นะ หมดแล้วช็อก
เราเคยไปเล่นที่นั่นมาก่อนแล้วนะใช่ใช่คอนเฟสที่นั่นอยู่แล้วแหละก็เลยรู้อยู่แล้วว่า stage เป็นยังไงบ้าง
แต่แค่แบบจินตนาการภาพไม่ออกเพราะว่า floor plan เขาวางแบบเป็นที่นั่งแล้วก็มีที่นั่ง stand ขึ้นมาอีก
ใช่มันก็จะมี detail ของมันอีกเนาะ
แต่พอเราขึ้นไปแฟนคลับเขาทำไอ้คำว่า 4EVE อะมันเลยดูมันดูอลังอะ
เราจำได้ว่าแบบตอนที่กำลังจะขึ้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งครั้งที่4EVE ทุกคน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแบบ
แบบความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้มานานมากๆแล้ว คือเวลาเราขึ้นตามงานเราก็แบบโอเคตื่นเต้นขึ้นแต่อันนี้มันแบบ มัน อะไรจะเกิดขึ้น
อะไรสักอย่างแบบหัวใจจะแตกแล้ว
สมอง
ตอนนั้นเราทำงานกันแบบหนักหน่วงมาก เราซ้อมกันทุกวันแล้วก็
จนลืมความตื่นเต้น
ซ้อมหนักมาก จนเราแบบเราซ้อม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 ทั้งวันซ้อมจนแบบ เฮ้ยจะถึงวันจริงแล้วอะ
แล้วก็แบบนอนไม่หลับเหรอฉันจะได้ว่าฉันนอนไม่หลับคืนก่อนหน้า
คือหนูจะนอนใช่ปะหนูจะนอนปุ๊บกูตีบอล
ควรในหัวค่ะ
ใช่ก็ได้ในหัวทั้งคืน
จริงจริงอุ้ยแต่ว่ามันก็คุ้มค่ะ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆแบบพวกเราตื่นเต้นก่อนขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าอีวินาทีที่ไฮดรอลิกขึ้นมา แล้วเจอแบบแสงสีชมพูอะตรงนั้นอะมันแบบพลังงานมีอยู่จริงค่ะ
ตอนนั้นคือแบบขนลุกอะตอนนี้ขนลุกเลย ในใจแบบชิบหายแล้วเป็นยังไงวะ จริง
ก็ไม่รู้ทำไง มองข้างหน้าก็
เราไม่ได้มั่นใจว่ามันจะหมดเร็วขนาดนี้
ใช่ใช่
เพราะว่าคือที่นั่งประมาณ
หมื่น
หมื่น
เกือบหลายหลายที่นั่งเลย
ใช่แล้วเราก็แบบค่อนข้างอุ๊ยจะมีคนมาดูไหมนะ
แล้วมันแบบ
เต้นหรือเปล่า
และ Impact Arena มันเป็นสถานที่แบบศักดิ์สิทธิ์อะ มันศักดิ์สิทธิ์อะ ตอนแรกกลัวมาก กลัวขายไม่ออกแน่ๆ ไม่น่าหมดอะสรุป ได้อยู่
ตอนแรกเรากังวลด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันจะหมดจริง ๆ ใช่ไหม คืออย่างน้อยแบบถ้าหมดก็ขอบคุณมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกลายเป็นว่าก็ feedback ดี
ใช่
สุดๆ จนต้องเพิ่มที่นั่ง
เพิ่มที่นั่ง
ให้เราแบบได้แรงใจด้วยอะเรายิ่งแบบโอเค
อยากทำอะ
วันที่
10 กุมภาค่ะ
ที่ Impact Arena
ย้ำย้
ย้ำย้
ฉันจะเหยียบให้มิดใหม่ Going to your life
ตอนเช้าหน่อยกิจกรรมก่อนนอนทำอะไรกันบ้างฮะ
ดูซีรีส์ซีรีส์ก็กินเวลามาก
ที่นอนเช้าเพราะว่าตื่นสาย
ๆ
คือมันเหมือนว่าเราใช้ชีวิตในช่วง
ทำ โสด
ตอนกลางวันไปแล้ว แล้วพอตื่นมาเสร็จปุ๊บเอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่หว่า เราก็เลยทำตอนกลางคืนซักผ้ากลางเก็บห้องหรืออะไรก็ตาม
มาสายแบบแม่บ้าน
ไม่แต่ละ
คือพอมันว่างไง
ไปอยู่ห้องฉันไหม
ไม่
ใครเปิดตู้เย็นไม่เกิน3 รอบ1 2 3ไม่เกิน
พี่ตั้งแต่หนูย้ายเข้าห้องหนูจำไม่ได้ว่าครั้งล่าสุดเปิดตู้เย็นตอนไหน
ตู้เย็นอยู่ไหนคะ
มีตู้เย็นไหมในห้อง
ใจว่าตู้เย็นหนูอยู่ไหน
ไม่ค่อยอยู่ห้องบอกหมายถึงแบบทำงานตลอดใช่ปะ
ไม่อยู่ห้อง
จะเป็นนะ เพราะเหมือนพอเราไม่ค่อยอยู่ห้องอะค่ะเราก็กินอะไรในกองมาแล้วกลับมาก็คือต้องการแค่เตียง
แล้วที่เปิดตู้เย็นตลอดอ่ะ
แต่ออมค่ะ
มีหนูคนเดียวเหรอคะ
หนูด้วยหนูด้วย
ออมพัน
เดี๋ยวครับเลย
น้ำพันก่อนพันก่อน
ก็ ตู้เย็นหนูมีทุกอย่างค่ะ มีตั้งแต่ผักผลไม้ช็อกโกแลตไอติมอกไก่ แซลมอนมีทุกอย่าง
ตู้เย็นพันครบ
เอาเป็นว่าอยู่กับพันแล้วอิ่มท้องนะคะ
เออ
แต่หนูกินหมดเอง
ใครจุกจิกยกมือค่ะ ก็ได้ ใครมื้อใหญ่ยกมือ
มื้อใหญ่จ้า
ใหญ่แบบที่ใหญ่มากๆพิซซ่า
ใหญ่ที่หมาย ใหญ่ที่หมายถึง
พิซซ่ามีไก่อะไรแบบเนี้ยกิน
ชอบหิวอ่ะ
ซัดเลย
หรือไม่ก็ทักหาหมาล่าปะเวลานี้
น่ากลัวมาก
ปิ้งย่างกับชาบูเนี่ย
โอ้
อ่ะ
ชาบูป่ะ
ส่วนมากเราไปชาบู
ไม่เคยกินชาบูจริงกินได้หมดค่ะโบ
กินได้หมดกินได้หมด
อุด้ง
แล้วแต่คน
เว้ยของหนู
สายเนื้อหรือสายผัก
เป็นเนื้อสัตว์ก่อน
โห
กินหมูค่ะ
หนูสายเส้น
ระหว่างทีมแบบชิลๆเบาๆกับเบาได้เบาเนี่ย
แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาส
หนูเบาอยู่แล้วหนูเบา
ไม่แต่ว่าปีใหม่มันเป็นวันพิเศษของ4EVE นิดนึงค่ะ เหมือนมันคือวันองค์ประชุม recap ทั้งปีของ4EVE อยู่แล้วนิดนึง
อืม
แล้วพอเรานั่งคุยกันมันก็จะแบบ
ชิว
ทีมเบาได้เบาไหมแบบว่า ไม่ต้องบอกชื่อไม่ต้องบอกชื่อว่าใครอ่ะทีมอ่ะ
หนูมีรูปเขาคนนั้น ไม่รู้ใคร เขานอนแบบนอนลงพื้นแล้วก็เป็นขาอยู่อย่างนี้
ฉันมีเป็น keyword อ่ะ คือคำว่าสตรอเบอรี่
จวบเทศกาลมาแค่นั้นแหละ แต่ว่ามันเป็นคนเดิมตลอดไป
ธรรมดากับเซ็กซี่หน่อยอะไร
โอ้โหแล้วน่าจะชุดนอนต้องนอน
เราแบบ
ชุดนอนแบบว่าชุดนอนธรรมดากับชุดนอนเซ็ตเกงบอลอะไรเงี้ย
ถ้าใส่ชุดนอนต้องใส่ชุดนอนโดยเฉพาะอะไรเงี้ยที่เป็นแบบผ้าซาตินสำหรับนอนอะไรเงี้ยค่ะกับแบบเสื้อยืดเกงอะไรก็ได้แล้วก็นอนเอางั้น
ชุด sound check กับชุดนอนไม่เหมือนกันเนี่ย
ใส่ชุดนี้นอนยังได้เลยพี่เอาจริงว่า
เราจะไหนก็ได้
มันอยู่ที่ใจพี่เขาจะนอนอ่ะ
ขนมความง่วง
ทีมอาบน้ำก่อนนอนแล้วก็ทีมนอนก่อนอาบน้ำฮะ
อุ้ย
ก่อนนอนหรือนอนคนอาบน้ำ
อันนี้ตอบง่าย
ทำไมพี่ไม่ขำ
พี่ไม่อาบน้
มันจะมีวันที่แบบว่าเราทำงานที่แบบเสร็จดึกมากๆอ่ะเราเพิ่งอาบไปอ่ะแล้วอีกวันหนึ่งต้องตื่นมาทำงานอีกอ่ะ
ฉันอาจจะอาบก่อนนอน เพื่อที่ตอนเช้าจะได้ไม่ต้องอาบ
นี่แล้วแต่วัน
เราไม่ได้อยู่บนเตียงเท่ากับตา
สมมติอาบตี 1เดี๋ยวตี 3ต้องตื่นแล้ว
อันนี้ก็จะไม่อาบ
ตี 4อะไรเงี้ย
ไม่อาบ อันนี้จะไม่อาบ
แต่ถ้าแบบสมมตินอนตี 1แล้วต้องตื่น7 โมงอันนี้อาบนะ แต่ถ้าตี 1ตี 3อันนี้ไม่อาบ
อ๋อหรอถ้าไม่เคยอาบเลย
หนูแอบมองพี่แฮนนะแบบพี่แฮนตื่นอาบไหมวะ ถ้าเขาอาบก็เอออาบก็ได้
บางทีแบบมันเหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็มีนะคะที่แบบว่าทำงานมาทั้งวันแล้วป๊อกไปเลยอะหนูว่าเป็น
แต่
มาแล้วป๊อกไปเลยแบบไม่รู้ตัว
หนักแค่ไหนก็ต้องอาบ
Going like, going like, do you like, do you like? I'll be like, I'll be like, I'll be yours, I'll be yours. ฉันแค่จะไปมันมาทำ
ก็ฝากคอนเสิร์ต Now or Never นะคะ ใครที่มีบัตรแล้วก็เจอกันที่ Impact Arena วันที่ 10 กุมภาคมนี้นะคะ
กุมภาคมเลย
กุมภาคมเหรอ วันที่ 10 February ละกันนะคะส่วนใครที่ไม่มีบัตรนะคะ ก็ไปจอยบรรยากาศหน้างานได้นะคะ ก็feel feel เนาะไม่เป็นไร ไว้เจอกันโอกาสหน้า It's okay It's alright
เย้
เจอกันค่ะที่คอนเสิร์ต
วิ่งไปหาเธอที่ Impact
Yeah.
จะเจ็บ ไม่เป็นไร Going to your life
The Guitar Mag Music Inspiration Magazine.
ให้เธอรักฉันหมดใจ Going to your life.